สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่หมอกริณท์เลขมงคลนะคะ วันนี้แม่หมอกริณท์จะขอเชิญ แม่หมออาวุโสท่านหนึ่งมาเล่านิทาน มาเล่านิทานในเมืองลับแลให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะคะ ขอต้อนรับและก็ขอสวัสดีมีสุขด้วยนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า นิทานในเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า โจรในเครื่องแบบ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในหมู่บ้านลับแลแห่งหนึ่ง เกิดการสูญเสียเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งอายุเพียงสามขวบ เด็กน้อยได้หายไปโดยไม่รู้สาเหตุ ผู้ที่ใกล้ชิดคนสุดท้ายที่ได้พบเห็น เด็กน้อยคนนั้นก็คือพี่สาวของเด็กน้อยนั่นเอง ขอรวบรัดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอรวบรัดตัดตอนนิทานเข้าสู่ประเด็นที่ว่า โจรในเครื่องแบบมีให้เห็นอยู่มากมายในสังคมเมืองลับแลแห่งนี้ ที่หากินบนคราบน้ำตาของชาวประชา ฉวยโอกาสช่วงชิงเอาผลประโยชน์บนความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน รู้ช่องรู้กฎหมาย ก็ไขว่คว้าหากิน รุมจิกรุมถึง ดุดอีแร้งจิกซากร่างผู้ไร้ชีวิต เมื่อเร็วนี้เมื่อเร็วๆนี้ก็มีการเรียกเงินจากผู้สูญเสียสามีจากอุบัติเหตุ พอได้เงินประกันมาเป็นล้าน ไอ้โจรในเครื่องแบบก็ตาลุกวาว รีบฉกฉวยขอส่วนแบ่งห้าแสนบาท บอกถ้าไม่ให้ ผู้สูญเสียสามีไปนั้นจะเป็นฝ่ายผิดซะเองว่างั้น แล้วก็ขอวกย้อนมาในเรื่องเมืองลับแล สูญเสียลูกน้อย ก็คงไม่ได้แตกต่างในเรื่องราวนี้ หรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นนิทานนะคะ เป็นนิทาน อย่าลืมขอย้ำมันคือนิทาน การที่สูญเสียเด็กน้อยไปโดยไม่รู้สาเหตุ หากปล่อยเด็กให้อยู่ตามลำพัง ขาดซึ่งผู้ใหญ่ดูแล จนได้รับความเสียหายแก่เด็กน้อยนั้น จะเข้าสู่มาตรา จะมีความผิด เข้าสู่มาตรา สามศูนย์หก จะมีความผิด จำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท และหากว่าการปล่อยปละละเลยนั้นตามมาตรา สามศูนย์หก แล้วนั้น เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งหรือเด็กหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้นั้น ถูกทอดทิ้งจนถึงแก่ความตาย หรือได้รับอันตรายสาหัส ผู้กระทำการที่ทอดทิ้งนั้น ก็จะต้องระวางโทษ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา สองเก้าศูนย์ คือ จำคุก สิบ ปี ปรับ สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง เหตุนี้หรือไม่ โจรหัวใสก็เลยฉวยโอกาสนี้ ชี้ช่องให้ผู้สูญเสียลูก หาวิธีโยนบาปยืดเวลาให้ตัวเองพ้นผิด วงเล็บนั่นแหละ หาแพะนั่นแหละเจ้าค่ะ เพื่อปัดผิดให้พ้นตัวไป อ่ะยืดเวลาไปพลางๆก่อนหมายความว่าถ้าไม่มีผู้กระทำเด็กไม่มีผู้ทำร้ายเด็ก อ่า พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าหากเด็กพลัดหลงหรือเกิดอุบัติเหตุจนเด็กนั้นเสียชีวิตพ่อแม่ผู้ปกครองต้องรับโทษนะเจ้าคะในฐานที่ปล่อยละปล่อยปละละเลยให้เด็กอยู่ตามลำพังขาดซึ่งผู้ดูแลนั่นแหละ โดยความกลัวติดคุกก็เลยต้องเชื่อโจรในเครื่องแบบที่พร้อมจะรุมจิกซากแห่งความสูญเสียเพื่อปากท้องของตัวเองพูดให้ฟังง่ายๆก็คือหากินบนคราบน้ำตาของผู้อื่นไม่ต่างอะไรกับอีแร้งอีกานั่นแหละคนที่ทุกข์หนักเสียใจหนักคือคนที่ไม่มีความผิดอะไรเลยและต้องมารับเคราะห์รับกรรมที่ตนไม่ได้ก่อที่ตนไม่ได้กระทำความระยำตำบอนในสังคมมันจึงเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะความ เพราะความ จะพูดยังไงดีล่ะเพราะความระยำ ของผู้รักษากฎหมายกลายเป็นโจรซะเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด มันไม่มิดหรอกแถมกลิ่นยังโชยไปทั่วปัตตภี อมิตรพูดหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ